สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขอพูดเป็นหนึ่งเสียงแล้วกันเนอะในฐานะของคำว่าผู้ติดตามแล้วกัน ไม่ใช่ความหมายของคำว่าคนกลางหรือว่าคนดี เพราะว่าคนกลางเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนเปาบุญจิ้น หรือว่าคนดีก็เปรียบเสมือนคนตายที่ได้ตายไปแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะสร้างกรรมดีหรือกรรมชั่วได้อีก อย่างนั้นนะคะ เรียกได้ว่าคนดี ในสังคมของ Socialcam เนี่ยเรียกว่าความชื่นชอบ และความไม่ชื่นชอบ แล้วคำว่าเข้าหูหรือคำไม่เข้าหูมากกว่า แต่ว่ามองในมุมในด้านดีตอนนี้ของคำว่าผู้ติดตามเนี่ยค่ะ จะรู้สึกว่า อย่างเราเนี่ยจะเป็นหนึ่งเสียงเนอะแล้วก็รู้สึกว่าคนที่ติดตามเนี่ยเริ่มจะมีความกล้าแสดงออก ในการคิดเห็นในการคอมเมนต์ในการทำคลิปไปให้เนอะในความที่ชื่นชอบหรือว่าไม่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอมอบเครดิตให้กับ โบกัสก่อน เพราะว่าโบกัสก็คือแบบออกมาทำคลิปเกี่ยวกับ ให้เลิกลดละการปรองดอง ให้เลิกลดละแล้วให้กลับมาดีกันให้อภัยกันเนี้ยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าโอเคเราก็เห็นด้วยนะคะ แล้วก็อย่างสาเหตุเนี่ย อย่างเรามุมมองในผู้ติดตามนะ ก็ จะมีประธาน มีรองประธานก่อนนะคะ แล้วก็มีกริยา แล้วก็มีกรรมนะคะ อันนี้มองขำๆนะ ไม่ต้องวิชาภาษาไทยนะ แล้วก็คือเหมือนกับว่า ก็เริ่มมีสาเหตุเหมือนกับว่าความคิดเห็นตรงกันหรือไม่ตรงกันเนี่ย ก็ทำให้เกิด ความไม่ชอบใจแล้ว แล้วก็เริ่มมี การความคิดเห็น ต่างคนต่างฝ่าย แล้วก็กริยาก็คือเหมือนกับว่าพอเริ่มไม่ชอบกันแล้วเนี่ย เริ่มว่าการศึกษา เริ่มติหน้าตา เริ่มตินิสัย เริ่มขุดคุย คลิปต่างๆ ประวัติต่างๆ แล้วก็เอามาติ เอามาว่ากัน แล้วสุดท้ายก็คือกรรม กรรมก็คือบาปนะคะ ก็คือทั้งกายวาจาเวลาเราพิมพ์เราพูดเนี่ย สุดท้ายมันก็กลายเป็นบาปกับตัวเราเองเนาะ ก็อยากให้ลดละอะค่ะ ก็คือ ในมุมของเราที่เป็นผู้ติดตามคนหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ สำหรับผู้ติดตามเนี่ย ก็จะมีคำว่าแค่ชอบกับไม่ชอบ เพราะว่า ผู้ติดตามอะ วันนี้เราชอบเน็ตไอดอลคนนี้ วันนี้พรุ่งนี้เราอาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะว่าสุดท้าย มันเป็นความที่เข้าหูหรือไม่เข้าหู แล้วก็เกิดการทัศนคติมากกว่าค่ะ ไม่เกี่ยวกับคำว่าดีหรือคำว่าชั่วเลย สุดท้ายเกี่ยวกับว่าความคิดเห็นชอบหรือไม่ชอบทั้งนั้นนะคะ แล้วอย่างเราเนี่ยเป็นผู้ติดแล้วเราเป็นผู้ติดตามเนี่ย อย่างสุดท้ายเนี่ย ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ก็จะมีคำว่าการทำคลิปขอโทษ ขอโทษในที่นี้ก็ไม่รู้ว่าขอโทษด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือว่าขอโทษไปอย่างนั้นๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการที่พอเสร็จก็อโหสิ การให้อภัย ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายอภัยกันหรือว่าอภัยจริง หรือว่าสุดท้ายก็เป็นแค่คลื่นใต้น้ำ หรือว่า บางคนมองว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้อภัยกันล่ะ ทำไมโกรธกันไม่ให้อภัยกัน แต่เราต้องมองในมุมว่า ถ้าเขาเป็นเจ้าของคดีกันเนี่ย เวลาจะให้มาหายโกรธกันนะมันยากมาก แต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ เราเป็นคนถอยมาหนึ่งก้าวมามอง เราจะมองว่าก็ให้อภัยไปสิ มันก็ไม่มีอะไรเลย ให้อภัยไปเลยจบๆ มันก็เป็นไปไม่ได้ สุดท้ายก็เป็นแค่คลื่นใต้น้ำเนอะ สุดท้ายก็อยากถ้าให้อภัยไม่ได้ ปรองดองไม่ได้ ก็ขอให้ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า นะคะ แล้วก็ กราบขอบคุณ เหมือนกับว่าอยากจะวิจารณ์ว่าเน็ตไอดอลทุกคนเนี่ยที่มีคนติดตามเยอะแยะมากมายคุณต้องกลับไปลองมุมว่าคุณก็ต้องมีดีมากๆถึงมีคนติดตามคุณเยอะไม่ว่า จะเป็นคลิป แต่งหน้าทำผมวาทะในการพูด ในการ ให้แง่คิดข้อดีข้อเสียหรือว่า คลิปสาระต่างๆเนี่ยทำให้ คนที่ผู้ติดตามอย่างพวกเราเนี่ยติดตามพวกคุณมาตลอดนะคะแล้วก็ สามารถแสดงความเห็นได้ว่าชอบหรือไม่ชอบสุดท้ายก็อยากจะให้เหมือนกับว่า หยุดการขุดคุยดีกว่าเพราะว่าคนเราอะ เวลาเราลงอะเหมือนกับเหรียญมีสองด้านเนี่ยจะให้คนเราชอบหรือไม่ชอบในคำที่เราพูดทุกคนมันเป็นไม่ได้แต่อยากให้มองว่า เขาทำคลิปมาคุณชอบก็กดไลค์กดแชร์ถ้าคุณไม่ชอบก็ให้ปิดไปหรือว่าไปชม Socialcam คนอื่นต่อจะดีที่สุดแล้วก็ในที่นี้ก็คือ ถ้าเกิด เลิกการที่แบบว่า เกลียดกันหรือให้อภัยกันไม่ได้ต่างคนต่างอยู่แล้วก็อยากจะให้เหมือนกับว่าเหมือนที่โบกัสพูดอะว่า ให้ต่างคนเนี่ยมาลองทำคลิปสร้างสรรค์แข่งกันดีกว่าว่า อยากหรือว่าอยากจะรวมกลุ่มกันก็บอกว่าวันนี้ฉันทำคลิปอะไรดีวะที่มีสาระทำให้คนติดตามยอด follow ฉันมากขึ้นทำให้คนรักฉันมากขึ้นทำคนให้รู้สึกดีมากขึ้นทำให้คนรู้สึกว่าอยากจะติดตามฉันมากขึ้น สุมหัวกันไปเลยค่ะสุมหัวในเรื่องการทำความดีในการคิดดีดิฉันเป็นผู้ติดตามคนหนึ่งขอสนับสนุนเต็มที่แต่อย่าให้หยุดการที่ติการเกลียดการด่าการศึกษาหน้าตา ด่าถึงความเป็นอยู่ด่าถึงอุปนิสัยเลิกละค่ะแล้วก็ ดิฉันเป็นหนึ่งเสียงของความเป็นผู้ติดตามก็อยากให้คนที่เป็นผู้ติดตามเหมือนกับดิฉัน ใช้ความคิดเห็นชอบหรือไม่ชอบดีกว่าใช้คำว่าเสี้ยมแล้วก็คอยไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ สุดท้ายมันก็จะไม่เกิดการปองดองค่ะอยากให้ทุกคนก็สงบสุขแล้วก็ให้อภัยกันหรือไม่ก็ต่างคนต่างอยู่เนาะแล้วก็ ลดที่สุดอะค่ะดิฉันก็ยังไงก็ขอติดตามเน็ตไอดอลทุกคนที่เบนชื่นชอบแล้วก็ผู้ติดตามอีกหลายๆคนที่ชื่นชอบเหมือนกันเนาะก็ยังไงก็ขอให้มีความสุขในการรับชมดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเวลาในการปิด โซเชียลเน็ตเวิร์กไปแล้วจบเราก็ต้องไปเรียน ไปขายของไปทำงาน กลับบ้านอยู่กับพ่อแม่อยู่กับเพื่อนฝูงในซอยแถวบ้านเราหรือเพื่อนที่เราอยู่ด้วยกันมากกว่า คืออย่าให้ Socialcam เนี่ยมันทำให้เรากินไม่ได้นอนไม่หลับปวดหัวทำให้เรามีทุกข์มีร้องมีเรื่องมีราว คือมันไม่ได้ประโยชน์ต่อตัวเราเองเลยอะค่ะแล้วก็ จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจด้วยก็ ยังไงก็ขอขอบคุณเน็ตไอดอลทุกคนก็ขอให้ต่อไปนี้ทำคลิปดีๆมีสาระดีๆต่อกันแล้วก็ หยุดมานั่งแฉกันมานั่งหาเรื่องกันมานั่งมาหาเรื่องเตะตี ติหาเรื่องว่าหาเรื่องอะไรกันต่อไปเลยค่ะยังไงก็ รักแล้วก็ ชื่นชอบเน็ตไอดอลทุกคนแล้วกันนะคะ ก็คือหนึ่งเสียงของ หนึ่งเสียงเล็กๆของคำว่าผู้ติดตามแล้วกัน นี่คือความเห็นของคำว่าผู้ติดตามจริงๆค่ะ ไม่มีคำว่ากลาง หรือว่าเป็นคำว่าดี มีแต่คำว่าชื่นชอบและไม่ชื่นชอบในตัวคุณนะคะ ยังไงเราก็จะติดตามแล้วก็มองคุณอยู่ตลอดเวลา สำหรับคนที่ใช้คำว่าเน็ตไอดอลค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ ขำๆนะคะ ห้างทอง แม่ส้มเน่าของดีส้มเน่า ส้มเชงทุกเส้น KY เรารู้คุณก็ใช้ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากทุกคนแล้วกันนะคะ ก็ขอให้ อยู่กันอย่างสันติสงบสุข อย่าไปเครียดมากค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเหี่ยวตีนกาขึ้น แล้วก็ผมงอกไวนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เน็ตไอดอลทุกคน แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่าน ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม และใช้สติในการไตร่ตรอง ในการที่เราจะพิมพ์หรือทำคลิป นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสงบสุขดีๆแล้วกัน ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าไม่ชอบไม่แชร์ คืนแม่ขอร้อง